ตอนนี้เราอยู่ที่บูธ Bitazza หนึ่งในบูธที่น่าสนใจมาก ๆ ในงาน Blockchain Genesis Thailand สองพันยี่สิบสอง งานที่รวมคนในวงการและคนที่สนใจในเรื่องคริปโต และบล็อกเชนของไทย ในครั้งนี้บูธ Bitazza มาพร้อมกับธีม Go Digital to Real World เชื่อมโลกดิจิทัลสู่โลกจริง ด้วยการสร้างโซนต่างๆ ให้ผู้เข้าร่วมงานได้ลองสัมผัสถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่มาพร้อมกับบัตร Freedom Card ที่เป็นไฮไลท์ในครั้งนี้ Freedom Card คือบัตร VISA รูปแบบใหม่ เรียกว่าเป็นบัตรใบแรกที่ให้อิสระในการเติมเงินได้ทุกที่ทุกเวลา ทาง Bitazza ได้ร่วมกับผู้นำด้านนวัตกรรมการชำระเงินดิจิทัลระดับโลกอย่าง T ทู พี และ Visa เพื่อสร้างบัตรที่เชื่อมโลกการเงินดิจิทัลให้เข้าไปอยู่ในไลฟ์สไตล์การใช้จริงในชีวิตประจำวันทาง Bitazza อธิบายว่าบัตร Freedom Card เป็น VISA ที่เติมได้ทั้งเงินบาทไทย หรือแลกเปลี่ยนคริปโต เป็นเงินบาทไทยผ่านแอป Bitazza โดยตรง เพื่อเติมเข้าบัตรก็ได้ครับ การใช้บัตร Freedom Card ก็ไม่ต่างจากการใช้บัตรเดบิต หรือบัตรเครดิตเลย เราสามารถถือบัตรไปใช้ได้ทั้งแบบออนไลน์ และแบบออฟไลน์ตามหน้าร้านที่รับ VISA กว่า แปดสิบ ล้านแห่งทั่วโลก แถมยังได้สิทธิประโยชน์กลับมาด้วย นอกจากนี้บัตร Freedom Card ยังได้รับใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายไทย และจากความร่วมมือกับผู้นำด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีการเงินระดับโลกทำให้มั่นใจได้ว่าสินทรัพย์จะปลอดภัย พูดถึงสิทธิประโยชน์พิเศษของการถือบัตร Freedom Card จากข้อมูลที่ถามในงานก็แบ่งได้เป็น สอง ส่วน ส่วนแรกก็คือสิทธิประโยชน์แบบดิจิทัล ที่ทุกการเติมเงินและการใช้บัตรจะได้เงินคืนเป็นเหรียญ บี ที แซด โทเค็นดิจิทัลของกลุ่มบริษัท Bitazza ที่อาจมีโอกาสเติบโตได้ในอนาคต ซึ่งการรับเหรียญ บี ที แซด จากบัตรจะมาจาก สาม ช่องทาง หนึ่ง คือ reward จากการวาง stake สูงสุด หกเปอร์เซ็นต์ สอง คือเงินคืนจากการเติมเงินและการใช้บัตรสูงสุด เก้าเปอร์เซ็นต์ สาม คือโบนัส บี ที แซด ห้าเปอร์เซ็นต์ จากการชวนเพื่อนมาสมัครบัตร ส่วนที่ สอง คือสิทธิประโยชน์ในชีวิตจริง ที่มีหลากหลายตั้งแต่บริการพิเศษ ด้วยเบอร์โทรติดต่อด่วน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บริการผู้ช่วยส่วนตัวที่ช่วยจัดแจงเรื่องต่างๆ ให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังมีสิทธิ์ช่องทางพิเศษในการใช้สถานที่ต่างๆ และเข้าถึงประสบการณ์ดีๆ จาก Freedom รวมถึงส่วนลดและดีลพิเศษจากแบรนด์ชั้นนำ โดยระดับสิทธิประโยชน์ของ Freedom Card และประเภทของบัตรที่จะได้รับมีอยู่ เจ็ด ระดับตามมูลค่าการวาง stake ที่เริ่มต้นตั้งแต่ ศูนย์ บาท ไปจนถึง สิบ ล้านบาท ระดับ ศูนย์ถึงสอง จะได้บัตรเป็นแบบ พี วี ซี ส่วน สามถึงสี่ จะได้บัตรเป็นแบบ แอล อี ดี สุดท้าย ห้าถึงหก จะได้บัตรเป็นแบบ Metal ที่เป็นโลหะ ตัวบัตรจะมีให้ทั้งบัตรเสมือนจริง Virtual Card ที่อยู่ภายในแอปพลิเคชันของ Bitazza และบัตรแบบ Physical Card หรือบัตรแข็งที่จะส่งตามหลังมาให้ครับสำหรับการสมัครบัตรก็ทำได้แบบออนไลน์ผ่านแอป Bitazza เลย ไม่ต้องยื่นเอกสารให้วุ่นวาย ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็พอ แถมยังสมัคร Freedom Card ระดับศูนย์ที่ไม่ต้องวาง stake ได้ด้วยนะ แต่มีช่วงเวลาจำกัดอยู่ ซึ่งในงานก็มีคนที่สนใจมาสมัครค่อนข้างเยอะเลย รวมถึงทีมงานแบไต๋ด้วย การสมัครจะแบ่งออกเป็น สาม สเต็ปหลักๆ หนึ่ง คือโหลดแอป Bitazza เปิดบัญชีและยืนยันตัวตน สอง คือทำการสมัครและเลือกระดับบัตรที่ต้องการ สาม คือทำการยืนยันตัวตนสำหรับการสมัครบัตร เมื่อสมัครและยืนยันตัวตนผ่านสำเร็จเรียบร้อยแล้ว เราสามารถเติมเงินและเริ่มใช้บัตรได้ทันที Freedom Card ถือว่าเป็นบัตร VISA รูปแบบใหม่ที่เติมได้ทั้งเงินบาท และแลกเปลี่ยนคริปโตเป็นเงินบาท เพื่อเติมเข้าบัตรและเอาไปใช้ได้ทั่วโลก แถมได้สิทธิประโยชน์มากมาย และทั้งหมดนี้คือข้อมูลจากบูธ Bitazza ในงาน Blockchain Genesis Thailand สองพันยี่สิบสอง ที่แบไต๋เอามาฝาก สำหรับใครที่สนใจสามารถเข้าไปติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ freedom dot cards f r e e d o m dot c a r d s คำเตือน คริปโตเคอเรนซีและโทเค็นดิจิตอลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้